สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะสะใภ้ก็อยากกินซุปมะเขือมากๆเลยนะคะ ก็กำลังเผามะเขืออยู่ มีเครื่องเคียงแค่นี้ค่ะ คือหอมกระเทียม มะเขือม่วง แล้วก็พริกเขียว คือตอนอยากกินอะไรแซ่บๆมาก ไม่เคยทำในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะเคยกินด้วยตอนที่อยู่ที่ไทยก็ยังไม่เคยกินแต่ว่าไปเปิดดูใน YouTube นะคะว่า อ่าตอนนี้คืออยู่อินเดียเนี่ยเราไม่มีมะเขือเปราะแต่ว่าเรามีมะเขือสีม่วงเนี่ยมันสามารถทำอะไรที่เป็นน้ำพริกแซ่บๆได้บ้างเพราะว่าหาปลาทูไม่ได้ค่ะปลาดุกก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปตลาดนะคะหายากมากช่วงล็อกดาวน์ก็เลยกินผักไปแทนไป search มาเป็นมะเขือม่วงเขาก็มีแนะนำเป็นซุปมะเขือแล้วเราก็มาดูว่าอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านเนี่ยสามารถทำได้ไหมก็ไปดู ทำได้ค่ะแต่ว่าก็อาจจะไม่ครบทุกอย่างเอาแค่พอหายากค่ะเดี๋ยวเรามารอแซ่บกันนะจ๊ะตอนนี้เฟิร์นก็ได้ปอกมะเขือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตำซุปมะเขือกัน ตอนนี้ก็เฟิร์นเพิ่มเป็นพริก พริกแห้งแดงเพราะว่าชอบกินแบบแซ่บๆมาก เราจะใส่เป็นพริกแห้งแดงนะคะกับพริกเขียวเนี่ยผสมกัน ค่อยๆแกะไปค่ะก็ใส่พริกเขียวตามไปเลยโขลกหยาบๆนะคะโขลกแต่ว่าน่าจะละเอียดแหละเพราะว่าพริกแดงค่อนข้างที่จะตำยากมากแต่ว่าเราทำเองกินเองก็สไตล์ของเรานะคะตำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันเสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ตำต่อไปจ้ะโขลกโขลกโขลกไปอันนี้น้ำพริกซุปซุปมะเขือตามใจฉันนะคะ
It's been three days since I've seen you.
And I just can't forget, girl, gets worse.
เฟิร์นชอบทานออกหวานก็จะตัดด้วยน้ำตาลไปก่อน แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะ หรือผงชูรสนั่นเอง ใส่พอประมาณตามความต้องการ เพราะตรงนี้มันเป็นเม็ด แล้วก็เม็ดน้ำตาลของที่บ้านเฟิร์นเนี่ยค่อนข้างที่จะเม็ดใหญ่มากเลยต้องใส่ไปแล้วก็ตำไปพร้อมกันนะคะ ก็ตำไปให้เม็ดน้ำตาลละเอียด แล้วก็ใส่หอมแดงลงไป ตำตำตำต่อไปค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะกินได้ไหม เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำเหมือนกันค่ะ ถ้าอยากกินน้ำพริกมากนะคะ แต่อยากกินเป็นน้ำพริกปลาทู แต่ว่าหาปลาทูไม่ได้ เราก็เปลี่ยนเป็นซุปมะเขือแทนละกันจ้ะ
Before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain
ตามด้วยมะเขือยาวที่เราเผาเอาไว้ ก็ค่อยๆคน ค่อยๆ ไม่อย่าตำแรงนะคะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก เฟิร์นจะกินแบบหยาบๆ แล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์สำคัญของเราเลย คือน้ำปลาร้าใส่ลงไปนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวมันเค็ม ช่วงแรกเราจะเติมไปพอประมาณก่อนนะคะ ก็น้ำปลาหนึ่งช้อน แต่ถ้าเกิดว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรามาปรุงเอาอีกทีหนึ่งตอนนี้เราตามด้วยมะนาว เฟิร์นเฟิร์นเป็นคนชอบกินออกเปรี้ยวหวานนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใส่มะนาวลงไปก่อนสักสองสิบแล้วก็มิกค่ะ ผสมให้เข้ากัน ดูสีแล้วออกจะมืดๆนิดนึงนะคะ ดำค่ะ เพราะว่าเราเผาพริกกับเผาหอมเนี่ยค่อนข้างที่จะดำ ชิมค่ะ ชิมว่าเป็นไงบ้าง แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่เพื่อความหอม คือความจริงเราไม่มีใบผักชีลาวหรือว่าผักชีนะคะ เราก็เลยใส่ใบสะระแหน่แทน เป็นคนกินง่ายค่ะ ใส่อะไรก็กินเข้าไปค่ะ ทำเองกินเองค่ะ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปมะเขือของเรา เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานใส่ถ้วยกันค่ะถ้วยน่ารักมาก ปกติถ้าเกิดว่ากินที่บ้านทำกับข้าวใส่อะไรใส่พันอ่าใส่เป็นพันเป็นสแตนเลสนะคะ แต่ว่าออกสื่อก็ตกแต่งใส่ถ้วยให้มันดูดีนิดนึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปมะเขือของเรา ซุปมะเขือสไตล์สะใภ้อินเดียนะคะ ก็ตามมีตามเกิดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือสไตล์สะใภ้อินเดียนะคะ ก็อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะคะ อาจจะดูดำๆเพราะว่าเฟิร์นชอบกลิ่นแบบเขาเรียกไงอะตอนที่เผาอะเผาออกเกรียมๆนิดนึง พริกกระเทียมหอมเนี่ยจะเป็นเกรียมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบกลิ่นแบบอย่างนี้มากอะอธิบายไม่ถูก แต่ว่าด้วยจากเมืองที่เฟิร์นอยู่เนี่ยไม่มีผักชีลาว แล้วก็ไอต้นหอมผักชีหายากมากเลย แต่ว่าผักชีอ่ะมีผักชีมีที่มันเป็นยังไง อันนี้หมดแล้ว มันหมดไปแล้วนะคะ ก็เลยว่ามีใบสะระแหน่อยู่ ก็ใส่ให้มันเป็นแค่รสกลิ่นความหอม แล้วก็ส่วนตัวคือชอบเป็นคนกินอะไรก็ได้ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอชิมหน่อย เมื่อกี้ชิมไปแล้วแซ่บมาก ไม่มีข้าวเหนียวเนาะ ถ้ามีข้าวเหนียวนี่แบบ <gasps> Oh my god แต่ว่าอันนี้เราจะกินกับไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวฟูๆ ได้ แต่ว่าออกหวานนะ เดี๋ยวไปใส่น้ำปลาลงนิดนึง ไม่ไหวแล้ว คือรอคนทานข้าวไม่ไหวแล้วค่ะ อยากจะมีข้าวเหนียวสักปั้นนะคะ แล้วก็จิ้มแบบ มีอะไรจิ้มเนี่ยตอนนี้ไม่มี ไข่เจียว ไข่เจียวต้องมาค่ะ ไม่ไหวแล้ว ขอตัว ขอตัวไปกินกันค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ยังไงก็ใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ ถ้าชอบถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อติดตามวิดีโอต่อๆไปนะคะ ที่เฟิร์นได้นำเสนอ วันนี้ก็ Namaste ตาตา บ๊ายบาย